Check your email now to confirm your free sounds download.
ตอนนี้ก็รู้คะแนนของทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะพี่ลาเต้
ใช่ค่อนข้างโอเคดูจากหน้าแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ใช่ ใช่
ชีวิตเด็กแอดมิชชั่นต้องอยู่กับความหวัง
ใช่ค่ะ
นะต้องอยู่กับความหวังอ่ะรู้ผลคะแนนกันแล้ว ก่อนที่ GAT PAT จะออกนี่มีโปรแกรมจะไปไหนกันบ้าง
อืม
อ่ะอาตูไปไหน
ไปค่าย
ไปค่ายอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ไประยองไปเสม็ดไปเกาะล้าน
จริงว่าโอ้ยอยากไป
โอ้ยอยากไปมากอันนี้เป็นค่ายอะไรคะอาตู
ค่ะอันนี้ก็เป็นค่ายคล้ายๆกันโอ้ยไม่ใช่นะแล้วก็มีอีกหลายค่ายอะไรอย่างงี้
บางระจัน ไม่ใช่
คือ
จริงอ่ะ
อย่าไปเครียด
ทำตลอดปิดเทอมนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แต่แนะนำไปครั้งนี้รบกวนให้เอามือถือติดไปนิดนึงอย่าลืมไว้
ตารางยาว
ว่าเพราะไปประจวบลืมมือถือไว้
นี่ถ้าชอบค่ายอย่างเงี้ยเชื่อว่าอาตูเหมาะกับรัฐศาสตร์จุฬามากเพราะว่าเขามีค่ายเยอะมากถ้าอาตูได้เข้านี่แบบ
อืม อืม
happy มากต้องได้
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ได้ใช่ไหมต้องได้ใช่ไหม
โอเคจะไปขอแล้วกัน
ได้
อืมไปได้อ่ะ
อ่ะโด่งจะไปไหนโด่งเนี่ยเห็นขึ้นในวอยว่าดูหนังนอนดูหนังนอนอ่านการ์ตูน
อ่านการ์ตูน
แหม
เล่น
เล่น
ก็
เกม
เกมอ่ะ
คนเขาลอยลำแล้วว่าใช่ไหม
เพราะมันไม่มีอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้คืออะไรอ่ะรออะไร
ก็เดินสายแก้บนครับ
จริงว่าไปบนที่ไหนไว้บ้าง
ใช่เพราะบนไว้เยอะมากก็มีเจ้าพระยานี่ต้องวิ่งวิ่งรอบเสาธง
อ
เสาธง
เออ แล้วก็มีที่
ืม
เขาเรียกว่าอะไรนะที่ฉะเชิงเทราครับหลวงพ่อโสธรใช่แล้ว
หลวงพ่อโสธรอันนี้ต้องเอาไข่ไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บนไว้กี่ฟองอ่ะ
เขามีทริคเขาบอกไข่เก้าฟอง
9 ฟอง
เก้าฟอง
กับว่าวเก้าอันด้วย
อ๋อ9 อัน
เป็นทริคที่
อืม
ซึ่งเสาธงที่โด่งไปวิ่งอ่ะไม่ใช่วิ่งวนแบบนี้วิ่งอย่างนี้
มันวิ่งแค่รอบเสาธง
เดี๋ยวพี่ลาเต้จะวิ่งให้ดูสักสองรอบ
จะวิ่ง วิ่งขึ้นแบบนี้โอเคก็แก๊สแพท อาจารย์อุทุมพรบอกว่าไม่น่าเกินวันที่10โด่งนี้ไม่ต้องมาดูแล้วล่ะ
อืม ไม่ต้อง
เพราะว่าไม่ได้ไปสอบ
สอบก็ไม่ได้สอบ เดี๋ยวอาตูเดี๋ยวเราจะมาเจอกันพร้อมกันอีกทีหนึ่งกับบูมด้วยวันที่10ก็รอลุ้นเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะ say hello ไปเลย
วันที่ 10เหมือนจะไม่อยู่ที่ค่าย
ไม่อยู่สวัสดีค่ะเดี๋ยว phone in phone in phone
อยู่ที่ค่ายเดี๋ยว phone in ไปให้
โอ้ยเหมือนเดิมอย่าโด่งให้นะ
เดี๋ยว phone เดี๋ยว phone in เหมือนเดิมโอเค วันนี้ก็ไหนๆมาแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีซองให้ร่วมทำบุญ
อ่า
เป็นซองพระป่าคนละ20
เป็นซองพระป่าไม่ใช่
บาท
กระเป๋าตังค์ลืมเอามา
ไม่ใช่
นะครับนี่ก็เป็น อะไรครับพี่เป้อันนี้
คะแนนนะคะที่ทางพี่ๆปริ้นเตรียมเอาไว้ให้น้องๆเอาไปติดไว้หน้าบ้าน
นี่ คะแนนหายไปไหน
ผิดด้านค่ะผิดด้าน
อ๋อ นะฮะซึ่งให้
เราอาจจะเดินออกไปแล้วฉีกฉีกฉีกเลย
พี่ลาเต้
จับผู้โชคดี
เปิดซองทางไหนคะ
โอเคครับเรามาจบกันเลยดีกว่าครับคุณไม่ต้องไปสนใจเขาครับ
โอเค
อ่ะนะครับก็มอบให้อันนี้ของใครวะเอ้ยของอาตู
นี่ของอาตูอันนี้ของโดงอยู่นี่
อันนี้ของอาตู นะครับก็เก็บไว้อันนี้ก็เก็บไว้เวลาสทศแบบปรับคะแนนเราใหม่นี่หนูได้เท่านี้ค่ะอย่างนี้เอา
อ่า อืม
ปรับคะแนนเพิ่ม
ไปยื่นปรับคะแนน
ปรับเพิ่มหนู
ก็
เพิ่ม
ก็เอา
จะคิด
ก็เอาแค่นี้
ค่ะหนูก็ทิ้ง
อันนี้ก็ให้โด่ง
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่ะตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโด่งแล้วที่
ใช่
ใช่
หลังจากที่ก้าวไปแค่เท้าขวา
อืม
ตอนนี้เข้าเต็มตัวแล้ว
ถอยออกมา
เข้าเต็มตัวแล้วเป็นนักศึกษาแพทย์รามาธิบดีมหิดลเต็มตัวแล้ว
ใช่ อีก6 ปีก็เป็นคุณหมอแน่นอนใช่
ใช่นะฮะส่วนอาตูก้าวไปแล้วเมื่อกี้เกินคะแนนต่ำแล้วก้าวไปแล้วนิดนึงนะฮะ
ใช่ ก้าวไปแล้ว ก็ดูว่า
ไม่ต้องถอยออกมา
แกะที่จะออกมาเนี่ยจะก้าวเข้าไปสองเท้าหรือว่าจะกิ้งออกมา โอเค
ต้องกิ้งเข้าไปอะ
อาตูเชื่อพี่พี่เป้ยังทำได้ทำไมอาตูจะทำไม่ได้
กิ้งเข้าไปก็ได้ ใช่พี่ยัง
ใช่
ส่งฝาไปจับฉลากได้แล้วเราก็จะ
ตอนพี่เป้เรียนศึกษานารีพี่เป้ไม่เคยเรียนเลยนะ คือไปกินไก่ในแม่น้ำเจ้าพระยาบ่อยๆ
ก็ช่วยกันลากอ่ะจำไม่ได้หรอพี่ลาเต้ช่วยกันลากลงไป
โอเคจบอ่ะก็ขอสิ้นสุดกิจกรรม live chat ภาคพิเศษในวันนี้นะครับให้ทั้งสองคนฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังรอลุ้นผลคะแนนเนี่ยบอกจะประกาศ9
ใช่ค่ะ
โมงเที่ยงก็ยังเข้าไม่ได้ทำยังไงดี
อ่า
อ่ะลงก่อน
ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังรอลุ้นผลอยู่นะครับก็ผลมันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ดีแหละครับไม่ว่ามันจะออกพรุ่งนี้ออก
อืม
อีกเมื่อไหร่ก็ตามยังไงเราก็จะได้คะแนนเท่านั้นยังไงก็
ใช่
โด่งนี่อะไร
<laughs> นี่อะไรอ่ะ
นี่พูดอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ย
รู้สึกนั่งแล้วจึ๊กๆไง
ทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วคณะในฝันของเรามันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
นี
ใช่
่
ก็สู้ต่อไปครับ
เย้ ใช่นี่เขาได้แล้วนี่เขาได้แล้วนี่
ใช่สิเธอติดแล้วนี่เธอพูดได้
ใจสิอ่ะอาโต ขอแบบเน้นๆเลยยังไงดี
ก็ สำหรับคนที่อาจจะแบบผิดหวังกับคะแนนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้มองโลกในแง่ดีแล้วก็ยิ้มเข้าไว้อย่าไปคิดมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้แก้บนเหมือนกันทุกคนนะคะก็ขอให้โชคดีทุกคนได้คะแนนเยอะๆไม่ต่ำกว่ามี
อืมใช่ก็ขอให้โชคดี
ค่ะ เสียงไม่ชัด
ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ก็จะขาดไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะกิจกรรมนี้จะขาดสปอนเซอร์ที่น่ารักไม่ได้เลยใช่ไหมคะพี่ลาเต้
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ใช่แล้วได้แก่
ได้แก่ N Concept โดยครูพี่แนนค่ะ
เย้
แล้วก็ดาวองภาษาไทยสังคมโดยอาจารย์ปิง
นะครับ เย้
และ On Demand พี่เต๋อพี่โหน่งค่ะ
เย้ นะครับแล้วก็กิจกรรม episode สำหรับ Reality ยังมีกิจกรรมกันต่อเนื่องตอนนี้
ค่ะ
ประกาศผล A-NET เว้นอีก10วัน
โอ้เนี่ย
O-NET เว้นอีกไม่เกิน10วัน GAT PAT มาแล้วแล้วก็เว้นอีกไม่ถึง10วันเลือกคณะแล้ว
และอีกประมาณ2 เดือน
ใช่
ผลออก
โอเค
พี่อาจจะไปทำข่าวรับน้องที่จุฬาเลยนะอาตูเราต้องได้เจอกันใช่ไหม
ใช่
เราต้องได้เจอกันใช่ไหมอาตู
เจอ
เจอ
บีบน้ำตาน้องอยู่แล้ว
เอ้ย
โอ้ย
ไปขายน้ำแถวนั้นเลยป่ะไปยกไปเย็น
ไม่เอาสิไม่เอาไข่น้ำไม่เอาไข่น้ำโอเคก็วันนี้นะครับยังไงก็ขอให้น้องๆที่อยู่ทางบ้านโชคดีลุ้นผลคะแนน O-NET ก็เต็มที่ทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับใครที่คะแนนเยอะนะคะส่วนใครคะแนนไม่เยอะเนี่ยก็รอผล GAT PAT ที่กำลังจะออกมาอาจจะได้คะแนนดีขึ้นก็ได้ค่ะ
ครับพี่ลาเต้คิดว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรวิกฤตเท่ากับพี่เป้อีกแล้วนะฮะยังไงก็สู้ไปด้วยกันครับวันนี้เราทั้ง4 คนนะครับพี่ลา
คำชมพี่
ค่ะ
เต้ครับ
อาตูครับ
ครับ
โด่งค่ะ
พี่เป้ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน